โอเคครับผมนะชาวบุ๊กจะไฟกันนะครับสวัสดีด้วยแล้วกันนะครับผมนะวันนี้เราก็จะมา รีวิวนะครับเป็น BOSS ME สองห้า นะครับมาพร้อมกล่องเลยแล้วกันนะครับกล่องคู่มือใบครบสภาพนี้เรียกว่าดีเลย ซื้อของคอมพิวเตอร์นะครับก็จะ set up ให้แบบนี้วันนี้เราใช้บริการเจ้า Tom Edison ตัวนี้เลยกันนะครับเสียบเข้านะครับเอฟเฟกต์ BOSS ME สองห้า แล้วก็เข้าที่หน้าตู้ Marshall นะครับเสียงโค้งเสียง clean เนี่ยบอกได้เลยนะครับ เหมือนกับตู้เลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยฟังจากตู้มาทุกวันอยู่แล้วแล้วเปิดเล่นทุกวันอยู่แล้วเนาะอ่าแล้วเราก็จำลองมาใส่ในนี้ให้ท่านเลยนะครับคือใครที่ซื้อไปเนี่ยนะครับคือเหมือนได้ sound เหมือนตู้เลย เห็นไหมอ่าแบบนี้เลยอ่าต่อมาเป็น clean chorus โอ้โหแจ๋วแจ่มจบอ่าต่อมานะครับเป็น rhythm บ้างนะครับ โอ้โห นะครับแจ๋วเลยนะครับไม่ธรรมดา นะครับต่อมานะครับต่อมาเป็นอะไรเอ่ยโซรู อันนี้เป็นโซโล่แบบว่า gain แบบว่าเอาไว้เล่นเพลงช้าๆนะ อ่า set up ให้เห็นไหม delay จะหล่อๆอ่าอันนี้เป็นแบบว่าแรงๆหน่อย โอ้โหนะครับแจ๋วแจ่มจบนะครับใครอยากได้นะครับ BOSS ME สองห้ามาใหม่ล่าสุดเลยเลยกันนะครับ โอเคจัดไปนะผมนะขายจริงส่งจริงกับพี่ JUMBOH GUITAR FIRE ซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ด้วยเลยกันนะครับนะใครมีเอฟเฟกต์นะก็เอามา turn ได้หรือเอามาเพิ่มมาบวกมาลบมาอะไรกันยังไงก็ได้นะครับก็ ขายจริงสุดจริงนะครับโหมีรีวิวไม่รู้กี่พันคลิปแล้วใน YouTube ใน ไลน์ กลุ่มใน Facebook ในกลุ่มให้ความรู้นะครับคือมีเพียบเลยนะครับตรวจสอบเครดิตได้เลยนะครับโหเรียกว่า แจ๋วแจ่มจบแน่นอนครับซื้อกับพี่โบเนี่ยเห็นไหมทักกันมาเพียบเลยเห็นไหมครับ ทักกันมาทั้งวันเนี่ยผมตอบแชทแบบนี้นะครับเป็น สี่ห้าร้อย คนต่อหนึ่งวันเห็นไหมครับเนี่ยเพราะฉะนั้นลูกค้าเยอะมากๆต้องขอบคุณเลยนะครับขอบคุณท่านที่แบบว่าไว้ใจJUMBOH GUITAR FIRE ให้ดูแลในเรื่องของกีตาร์เอฟเฟกต์เพราะว่าเราอะไรเรามีการ set up ที่ดีเรามีอุปกรณ์ที่ดีเราจะกล้าพูดได้เลยว่าการ set up ของเราเป็นระดับศิลปินได้เลยนะครับนะคุณเอาไปเล่นเนี่ยนะครับคุณเป็นระดับศิลปินได้เลยนะเพราะว่าเรามีของจริงนะครับไม่ใช่ว่าเออเราใช้ตู้ no name ธรรมดา set up ให้แล้วบอกว่า set up sound ศิลปินอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับคือ ต้องมีของจริงก่อนพอเรามีของจริงเราจะกล้าพูดได้เห็นไหม อ่าหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยผมจะพูดเหมือนทุกคลิปเลยคืออาจจะมองว่าผมขี้คุยใช่ผมขี้คุยครับเพราะว่าอะไรถ้าไม่คุยเราจะไม่รู้ว่า set up ยังไงถูกไหมอ่าคนเรานะทางทำธุรกิจก็ต้องคุยอยู่แล้วใช่ไหมเออแล้วคุยไปคุยเท่าที่เราทำได้ อันนี้คือผมไม่ใช่ขี้คุยนะครับขี้คุยเหมือนว่าคุยไปเรื่อยอย่างนั้นไม่ได้ไม่ใช่ผมแต่ขี้คุยในฐานะที่ผมก็คือคุยแล้วสามารถทำให้ดูได้อ่ะอย่างเช่นเนี่ยอ่ะอย่างเช่นเลยอ่ะสมมติอ่ะอ่ะโซโล่เนี่ย เห็นไหม มี delay หล่อๆแบบเนี้ยเห็นไหมเนี่ยแหละคือคือคุยจริงแต่ทำได้จริงถูกไหมอ่าครับมันแตกต่างนะครับเออหลายหลายท่านเอ้ยขี้คุยขี้คุย ไม่ใช่ผมนะครับคุยในที่นี้คือคุยแล้วทำได้จริง จึงต้องอธิบายให้ฟังนะมันคนละส่วนกันมันคนมันคนละโลกกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครซื้อไม่รู้จะไฟ ต้องเป็นแบบนี้นะครับอ่าโอเคจัดไปครับ